รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมจุดประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โฮปประกายแสงแห่งความหวัง สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวพลังแห่งความรักของพ่อแม่ที่ดูแลลูกวัยสิบขวบที่ป่วยด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่วพูดไม่ได้และมีความผิดปกติทางสายตาที่นับวันจะเริ่มมองไม่เห็นความหวังแรกคือการให้ลูกกลับมามองเห็นอีกครั้งพวกเขาต่อสู้ยังมีความหวังแม้จะมีเพียงค่าแรงรายวันมาจุนเจือครอบครัวเท่านั้น มาร่วมกันส่องประกายความหวังและสร้างกำลังใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันที่แจ้งวัฒนะครับวันนี้เรามาดูเคสของน้องลีโอนะครับคือน้องเนี่ยหูไม่ได้ยินพิการทางสายตาผ่าตัดตามาสี่ครั้งสายตาน้องก็ยังไม่เห็นแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนอีกเยอะแยะมากมาย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาร่วมกันส่องประกายความหวัง
และสร้างกำลังใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกันครับ
ไปเลยครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือคุณแม่คุณแม่ชื่อ
หฤทัยค่ะ
คุณแม่หฤทัยอายุสามสิบกว่าปีใช่ไหม
ใช่ค่ะสามสิบ
อายุสามสิบปีมีลูกสองคน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือน้องลีโอ
ใช่ค่ะ
ที่คุณแม่ต้องการให้รายการโฮปเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับและคนนี้ก็คือน้องสุดท้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมอยากจะรู้ว่าน้องลีโอเนี่ยก็มีอาการอย่างเงี้ยตั้งแต่กำเนิดเลยไหม
คลอดออกมาเป็นเด็กปกติค่ะ แล้วก็มาเริ่มหกเดือนค่ะ พัฒนาการน้องเริ่มช้า ช้าลงเรื่อยๆ เริ่มแบบว่าไม่หันเรียกไม่หันอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นหนึ่งขวบมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
ก็เดินได้ค่ะแต่น้องเริ่มแบบไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเดินได้ อันนี้สายตาเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขามองเห็นอะไรไหม
มองเห็นค่ะ
เหมือนเด็กทั่วไปตามปกติ
ใช่ค่ะเหมือนเด็กทั่วไปปกติ
แล้วมีอาการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
น้องเริ่มเดินชนนู่นชนนี่ประมาณ สามถึงสี่ ขวบ ก็คือว่าเราผิดสังเกต
สี่
พาไปหาหมอค่ะ หมอเจาะเลือดเจอเป็นมาแฟนซินโดรม
ที่น้องลิ้นหัวใจรั่วก็เพราะว่าเนี่ยค่ะมาแฟนซินโดรมทำให้ร่างกายถดถอยไปค่ะหนึ่งคือดวงตาเลือนลางสองคือกระดูกห่างค่ะน้องเป็นโรคไตด้วยค่ะระยะที่สาม
แล้วน้องลีโอที่ว่าผ่าตัดมา สามสี่ ครั้งเนี่ย เอาเงินที่ไหนไป ดูแลน้องเรื่องการผ่าตรงผ่าตัดอะไรพวกนี้
ค่าใช้จ่ายก็คือว่าทางคุณพ่อทำงาน
ครับ
พ่อรับจ้างเป็นรายวันวันละสามร้อยบาทค่ะแล้วก็แม่ก็รับจ้างข้างบ้านรับจ้างล้างจานบ้างช่วยขายกับข้าวบ้างได้วันละประมาณสองร้อยบาทค่ะ
ค่าใช้จ่ายแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยค่าใช้จ่ายเป็นไงบ้างอะ
ก็วันหนึ่งก็ใช้จ่ายประมาณสามร้อยบาทค่ะก็มีค่าโรงเรียนน้องสองคนค่ะ
ครับ
ค่าเดินทางไปส่งน้อง แล้วก็ค่ากินกับข้าวมื้อเย็น
ทั้งหมดรวมแล้วประมาณสามร้อยบาท
ประมาณสามร้อยบาท
แล้วบ้านหลังเนี้ยเออ
ถามนิดนึงว่าบ้านเนี้ย ของเราเองหรือว่าบ้านเช่า
บ้านเช่าค่ะ
เดือนเท่าไหร่อ่ะ
สามพันเนาะ
ตกเดือนละสามพัน
คือจริงๆแล้วทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายของครอบครัวถามว่าพอไหมไม่พอค่ะถ้าวันไหนที่น้องมีไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะก็คือว่าต้องกู้ต้องยืมเขามาค่ะ
แล้วตอนนี้ทุกวันนี้ได้ข่าวว่าน้องเรียนหนังสือด้วย
เรียนหนังสือค่ะ
เรียนอยู่ที่
เรียนอยู่ที่โรงเรียนโสตนนท์ค่ะ
อ๋อโสดนนแถวบางบัวทอง
ใช่ค่ะตอนนี้เรียนอยู่ป หนึ่งค่ะเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับคนพิการค่ะพิการบกพร่องการได้ยินหรือว่าสติปัญญาค่ะ
คือทุกวันนี้ได้ข่าวข้อมูลมาว่าน้องก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่นะครับไม่ว่าจะการอาบน้ำกินข้าวแต่งตัวเองอะไรเองทำได้หมดใช่ไหมครับ
ทำทำเองได้ค่ะ
อ่า
ก็คือว่าอยู่บ้านเขาทำเองได้เกือบทุกอย่างค่ะ
ครับ
แต่ว่าไปข้างนอกเนี่ยถ้าไม่มีพ่อหรือแม่หรือผู้ปกครองน้องก็จะไม่สามารถไปไหนได้เลย
แม่ เวลาเราเป็นอย่างเงี้ย กำลังใจเรามาจากไหน
มาจากลูกค่ะ
ลูก
ไม่เคยคิดว่าน้องเป็นภาระ
อือหือ
เพราะว่าน้องเกิดมากับเราแล้วเราไม่เคยคิดที่จะทิ้งเขาเรามีหน้าที่ที่ต้องทำให้เขาอยู่ให้ดีที่สุด
อืม
อยู่ให้ได้ คือความหวังของแม่คือน้องอยากให้น้องกลับมามองเห็นเพื่อที่ว่าวันใดวันหนึ่งที่เราไม่อยู่แล้วน้องจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้เขาจะได้เดินด้วยขาของตัวเองต่อไปค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณหฤทัยใจใหญ่ คุณสุรศักดิ์บุญมี และน้องธนพลบุญมี บุคคลต้นเรื่องสัปดาห์นี้ ที่ได้จุดประกายพลัง สะท้อนเรื่องราว และถ่ายทอดมุมมองที่เป็นประโยชน์ของตัวเอง ให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน ได้มีพลังในการลุกขึ้นสู้ ในการดำเนินชีวิตต่อไป
โอเคครับยังไงแล้ววันนี้นะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังนะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทางรายการจะมอบเงินนะครับให้ หนึ่งหมื่น บาทและพร้อมด้วยถุงยังชีพนะครับ
ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มาช่วยเหลือครอบครัวของผม
ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดคือเรื่องราวแห่งการจุดประกายความหวัง สร้างกำลังใจเพื่อเป็นการเริ่มต้นวันที่ดี วันที่มีรอยยิ้ม และวันแห่งความสุขให้กับพวกเขา และนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังสัปดาห์นี้ครับ ความหวังของแม่ทุกวันนี้ คืออยากให้ลูกได้กลับมามองเห็น เพื่อเขาจะได้ช่วยเหลือตัวเอง และเป็นกำลังใจที่ดีให้ก้าวเดินต่อไปด้วยกัน หฤทัยใจใหญ่มารดาบุคคลต้นเรื่องที่ได้รับการช่วยเหลือ ร่วมจุดประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล